ดีจ้า สวัสดีพี่น้อง ว่าสิไปเอาน้ำมาส่งกาแฟกินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สายแล้ว ทันได้กินกาแฟอยู่จ้าพี่น้องจ้า กาแฟเอาน้ำมาใส่กาแฟก่อนพี่น้อง ครัว น้ำก็อยู่ครัว ทันได้เอาเข้ามาอยู่เนาะจ้ะ ล้างถ้วยจักใบก่อน เราจะไปส่งน้ำกาแฟนะคะทุกคน พ่อใหญ่เราออกมาเฮ็ดกับข้าวเราแล้วแล้วก็บ่ทันได้ล้างกระทะให้เราอยู่ ต้องล้างต้องเมี้ยนเด้อพี่น้องเอ้ย มันหกพี่น้องเอ้ย จัดก่อน จัดก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อ่างนี่ก็ดำสกปรกแล้ว ต้องล้างต้องขัดกัน ล้างใหม่เลยล่ะ งานแม่บ้านของเรา ข้าวอันนี้ก็มาเต็มอยู่นี่พี่น้อง นะคะ สกปรกเลย อ่างนี้บ่ได้ล้าง มีแต่กวบอันถ้วยกวบชามใส่ ก็บ่ได้ล้างบ่ได้ขัดเลย เวลาน้ำมันกระเด็นกระเซ็นใส่เนาะจ้ะเนาะ แดดออกก็หาก็เห็นแดดพี่น้องนะคะ หลังจากที่แดดบ่ออก แดดบ่ออกพี่น้อง แดดบ่ออก มื้อนี้แดดออกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยนะคะ ตากผ้าไปแล้วนะ คลิปที่แล้วนะคะทุกคน ขัดอ่างก่อน ว่าสิมาออกมาเอาน้ำใส่กาแฟ ต้มน้ำกาแฟจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ล้างขัดอันนี้มันเรียบร้อยก่อน เห็นแล้วบ่ได้แล้วอยากเฮ็ดโลดพี่น้อง มันงานเฮามันบ่แล้ว มันจั่งใดบุเนาะจ้ะ งานแม่บ้านบ่สะอาดสะอ้านหลายกะ มันบ่แล้วเป็นจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ เอาให้แล้วเลยจ้า ขัดเลยจ้า หม้อกระทะเรานะคะ เอามาล้างอีกก่อน ส้มเป็นมันๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นมันๆเป็นคราบ หม้อกระทะเราอันทอดหมูเราเนาะจ้ะเนาะ ทอดหมูเราเมื่อเช้านี่ละสาวเดือนก็บ่ทันได้ออกมาเมี้ยนละเรื่องของเรื่องก็ได้ ก็เลย ทำคลิปทำหยังอยู่เนาะจ้ะ ว่างแล้วก็ออกมาเฮ็ดนะคะ เมื่อเช้าตากผ้าเรียบร้อยซักผ้าแล้วนะคะแม่บ้านมื้อนี้ก็ได้ ซักไว้แต่เมื่อคืนนี่ละจ้า ซักไว้แต่เมื่อคืนก็เลย มีเวลาว่างยามมื้อเช้าเฮาไปตากนะคะ เหมือนเดิม ทุกประการ แม่บ้านแม่เรือน ของเรานะคะทุกคน เมี้ยนในครัวก่อนเนาะว่าสิแกงเฮ็ดแต่ท่านได้แกงอิ่มอยู่ อิ่มอยู่พี่น้องอิ่มอยู่ มันจะเอาะเฮ็ดเนาะจ้ะ เราบ่ได้เอาะ ห้องน้ำยานางกับบ่มีนะ น้ำยานางไม่มี น้ำยานางบ่มีเลยบ่อยากแกงเฮ็ดนะทุกคน อันนี้ล้างแล้วอันนี้ล้างแล้วทุกคน คัดฝาปิดหม้อแป๊บนึงนะคะ บ้านงานเรือนของเรา เฮ็ดแล้วก็แล้วนะคะทุกคน อ่ะเรียบร้อยหอยสัง อันนี้กับหม้อกระทะยังทันแล้ว ทันได้แล้วคัดไปเลยจ้า เมียนเฮือนเมียนซาน กวดแล้วล่ะพี่น้องกวดแล้ว กวดแล้วก็มาล้างถ้วยล้างชาม ตามระเบียบ เรียบลงเรียบร้อย มาล้างมาคัดให้เบิดนะคะ เบิดแล้ววันนี้พี่น้อง เบิดแล้วนะแนวคัดแนวล้างเฮากัน เอาเห็ดไปแช่ไว้ก่อนเนาะจ้ะ เห็ดสาวเดือนมาเซลมาแกงแชมปิญองนะคะ เอาผ้ามาเช็ด ยังทันได้แล้วพี่น้องผ้าเช็ดอันครัวก่อน นี่ก็ทันได้แล้วอยู่เหลืออยู่ใบเดียว ค่อยมาล้างนะคะ ไปเช็ดครัวข้างนอกก่อนเนาะจ้ะ นะคะทุกคน เหลือแต่เช็ดอย่างเดียว เช็ดอย่างเดียวจ้า ผ้าเช็ดเท้า เช็ดถุงเช็ดเท้า เอาเช็ดเรียบร้อยแล้วทุกคน เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะไปทิ้งได้พี่น้อง มักลิ้นไม้เนี่ยแต่โดนแล้วขนมปังกับแข็งแล้วกินบ่ได้กินเนาะ ซื้อมาก็บ่ได้กินเสียดาย มาซักผ้าขี้ริ้วกันทุกคน นะคะ ใส่น้ำยานะคะ มันเป็นคราบมันเนาะจ้ะ จะเอาน้ำไปใส่อันเครื่องไปใส่กาแฟกับท่านได้ว่างพี่น้อง เอาให้แล้วซะก่อนเนาะจ้ะ อุ้ย โอ้ย วางไว้นี่ก็ได้ พลาดนี่เนาะ ไปมานี่ พี่น้องเรา ขยะ ทิ้งขยะขยะ ขยะละลายแล้ว เต็มแล้ว บ๊ายบาย เข้าไปทิ้งนะทุกคน แม่บ้านแม่เรือนของเรา เฮ้ย มาล้างถ้วยสองใบ ให้แล้วเลยนะคะ คลิปนี้ก็ได้เนาะจ้ะ ใช่แล้ว น้ำยาของเรา ผสมน้ำน้อยหนึ่ง เหนียวแฮง น้ำยาล้างจาน ผสมน้ำนิดนึงนะคะทุกคน เข้มข้นคักหลาย ถ้วยล้างชามกัน ผ้าขี้ริ้วก็ลืมมาเข้ามา พี่น้องเลย อ่ะ เรียบร้อยหอยสังนะคะทุกคน วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้นะคะ พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ